เท่าแก่คะเท่าแก่คะเดี๋ยวก่อนค่ะ ทำไมจู่ๆหนูถึงถูกเลิกจ้างล่ะคะ หนูทำอะไรผิดหรือเปล่า
ไม่ต้องถามหาเหตุผลหรอกต้นข้าว ฉันเลิกจ้างก็คือเลิกจ้าง อันนี้ค่าจ้างของวันนี้
ชีวิตทำไมมันยากขนาดนี้นะ คิดถึงแม่จัง ถ้าแม่ยังอยู่ ป่านนี้หนูคงกอดแม่จนหายเครียดไปแล้ว พ่อมาได้ยังไงจ๊ะ ทำไมมาอยู่แถวนี้เนี่ย
พ่อออกจากที่ทำงานเก่า ก็เลยมาหางานใหม่แถวนี้ ตอนนี้งานพ่อไม่ดีเหมือนเดิมเลยนะลูก
ไม่เป็นไรนะจ๊ะพ่อ อย่าเครียดไปเลย บังเอิญจังเลยนะพ่อ เราไม่ได้เจอกันนานมากเลย
ใช่จ้ะลูก ต้นข้าว พ่อขอโทษนะ
ขอโทษอะไรกันล่ะพ่อ มันไม่ใช่ความผิดของพ่อเลย มันเป็นเรื่องของผู้ใหญ่ หนูไม่เคยโกรธพ่อเลยนะ เออแล้วนี่พ่อกินอะไรมาหรือยังจ๊ะ
ยังเลยลูก พ่อมีเงินติดตัวสักบาท
เฮ้ย พ่อคงจะลำบากน่าดู ดูสิ ขนาดรองเท้ายังไม่มีใส่เลย งั้น พ่อเอาข้าวเหนียวหมูนี่ไปกินก่อนก็ได้จ้ะ
จะดีเหรอลูก แล้วหนูจะกินอะไรล่ะ
ไม่เป็นไรจ้ะ หนูยังไม่หิว พ่อกินก่อนเลย มานั่งก่อน
อืม แล้วตอนนี้หนูว่างงานอยู่เหรอลูก
ใช่จ้ะ พอดีหนูโดนเลิกจ้างกระทันหันน่ะ แล้วนี่ พ่อรู้ได้ไงอะจ๊ะ
อ๋อ พ่อเดานะลูก ถ้าหนูมีงานทำ ตอนนี้ก็คงจะทำงานอยู่แหละ ไม่เป็นไรนะลูก เดี๋ยวหนูก็หางานใหม่ได้
คงยากนิดนึงอะพ่อ เพราะหนูไม่มีใบปริญญา
อ้าว ทำไมอะลูก
หนูทำหายตอนย้ายบ้านนะคะ
พ่อว่าถ้าเราเป็นคนขยันเป็นคนมีความสามารถเป็นคนดี ต่อให้ไม่มีใบปริญญา เราก็หางานได้นะลูก เออ พ่อไปเจอใบปลิวรับสมัครงานของบริษัท CVM อ่ะ หนูลองไปสมัครดูไหมลูก พ่อว่าเขาต้องรับหนูเขาทำงานแน่ๆเลย เดี๋ยวพ่อพาไปสมัครวันนี้เลยนะลูก
ขอบคุณค่ะพ่อ หนูหวังว่าจะเจอคนใจดี รับหนูเข้าทำงานนะคะ
ทำไมจะไม่ได้ ฉันเป็นถึงผู้จัดการ จะเอาใครเข้าตำแหน่งไหน ออกตำแหน่งไหน มันก็ต้องได้ทั้งนั้น ฉันทำงานที่นี่มาเป็นสิบสิบปี ใครกล้ามีปัญหากับฉัน ฮะ ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ฉันจะโทรมาแจ้งเรื่องการเปลี่ยนถ่ายตำแหน่งประธานบริษัท เพราะว่ามีคนมาเทคโอเวอร์กะทันหันนะคะ
ครับ แล้วคนที่จะมาเป็นธุระเรื่องนี้ชื่ออะไรเหรอครับ
ชื่อคุณชัชวาลค่ะ
ครับ ทราบแล้วครับ ขอบคุณครับ
ขอโทษนะคะ พอดีฉันจะมาสมัครงานนะคะ ไม่ทราบว่าต้องติดต่อตรงไหนเหรอคะ
ตามมา
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ ฉันไม่มีใบปริญญา จะสมัครได้หรือเปล่าคะ อะไรนะคะ จะสมัครงานต้องเสียเงินด้วย
Yes sir สมัครเป็นแม่บ้าน 5,000 พนักงานทั่วไป 20,000 แต่ถ้าอยากทำงานยาวๆตลอดทั้งปี ก็เหมาจ่ายมาเลย 100,000
แต่ทำแบบนี้มันไม่ถูกต้องนะคุณ
ใช่ค่ะ ฉันจะสมัครงานด้วยความสามารถของตัวเอง จะไม่ยอมจ่ายเงินเด็ดขาด
ไม่ได้หรอกครับ ถ้าไม่จ่ายเงิน ก็เข้าทำงาน ไม่ได้ มา จ่ายมา
แบบนี้ก็ได้เหรอ ผมขอเหตุผลหน่อยเถอะทำไมต้องจ่ายเงิน
โอ้ย ใครๆก็จ่ายทั้งนั้น อยากทำงานก็จ่ายมา นี่เธอ ขอเงินพ่อเธอมาจ่ายสิ หรือจะเอาอะไรมาแลกดีนะ จ่ายมาเลย ทำเพื่อลูกหน่อยสิลุง ว่าแต่ จะสมัครตำแหน่งไหนดีจ๊ะ
ถ้าสมัครตำแหน่งผู้จัดการ ต้องจ่ายเท่าไหร่
ผู้จัดการ <laughs> ผู้จัดการที่นี่ต้องมีหนึ่งเดียวเท่านั้น และฉันก็จะไม่ย้ายไปไหน เพราะที่นี่คือบ่อเงินบ่อทองของฉัน เป็นสาขาที่คัดกรองผู้รับเหมา เข้าสู่สำนักงานใหญ่ ฟันหัวคิวเละๆเลย <laughs>
นี่คุณ ความโลภมันจะทำให้คุณล่มจมนะ
นี่ลุง กล้าพูดแบบนี้กับฉันได้ยังไง ฮะ
หยุดนะ คุณจะมาทำพฤติกรรมแบบนี้ใส่คนอื่นไม่ได้นะ
ทำไม หรือเธออยากโดนแทนพ่อเธอ ได้ ขอโทษฉันอยู่นี้
ไม่ ปล่อยฉันนะ
ปล่อยมือลูกสาวฉันอยู่นี้
ไม่ต้องมายุ่ง ฉันบอกให้ขอโทษฉัน
ไม่ฉันไม่ขอโทษ
ขอโทษฉันอยู่นี้ แล้วแกเป็นใครอีกเนี่ยกล้าดียังไงมาห้ามฉัน
ผมชัชวาล เลขาประจำตัวท่านประธานคนใหม่ คนที่จะมาเทคโอเวอร์ที่นี่ยังไงล่ะครับ
ฮะ คุณชัชวาล ผมขอโทษด้วยนะครับที่เสียมารยาทต่อหน้าคุณ
คุณไม่ต้องขอโทษผมหรอกครับ คนที่คุณควรขอโทษ คือคุณท่านกับคุณหนูต่างหาก
ฮะ
ขอโทษนะครับคุณท่านที่ผมมาช้า
คุณท่าน หรือว่า
พ่อ นี่พ่อเป็นประธานที่นี่เหรอคะ ไหนพ่อบอกว่าชีวิตหน้าที่การงานตอนนี้ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อนแล้วไง
ไม่ได้ดีเหมือนเมื่อก่อน แต่มันดีขึ้นกว่าเดิมไงลูก อ่ะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคุณชัชวาล
ครับท่าน โลกกลมจังเลยนะครับ ท่านเป็นคนที่มีบุญคุณกับผม แล้วผมก็ยังได้มาช่วยลูกสาวท่านโดยบังเอิญอีก
ขอบใจมากนะคุณยัด ฉันดีใจมาก ที่จะได้เจอลูกสาวของฉัน อ่ะมาไหนเอาชุดมาดูหน่อยดิ
นี่ครับ
อ้าว แล้วรองเท้าล่ะ
ขอโทษด้วยครับท่าน ผมลืมไปเลย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พ่อ
จะไปไหนครับ คุณผู้จัดการ ผมได้รับแจ้งมาว่ามีความผิดปกติของบัญชีบริษัท
ผิดปกติ มันเป็นความผิดพลาด ของระบบหรือเปล่าครับคุณชัชวาล
หรอครับ
คุณผู้จัดการ
ครับครับครับ
นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมไล่คุณออก
ฮะ ไล่ออก ไม่ได้นะครับผมอยู่ที่นี่มาตั้งหลายปีท่านจะมาไล่ผมออกแบบนี้ไม่ได้ครับ
คุณผู้จัดการ คุณจะออกไปดีๆหรือต้องให้ผมเรียกรปภ.มันลากคุณออกไป
เออไปก็ได้ โถ่เอ้ย
ต้นข้าวลูก
ค่ะพ่อ
หนูมาเป็นผู้จัดการที่นี่นะลูก
เออ มันจะดีเหรอคะพ่อ
ดีสิลูก ไม่ใช่เพราะหนูเป็นลูกของพ่อนะ หนูเป็นคนมีจิตใจดีมีความเป็นผู้นำ แล้วก็ยึดหลักความถูกต้อง หนูเหมาะสมกับตำแหน่งนี้ที่สุดแหละ
ขอบคุณนะคะพ่อ ขอบคุณที่ไว้ใจ แล้วก็เชื่อใจหนูนะคะ
อะหอมแดงมาแวว ลุย ชลบุรีเขามีหมูแดงอะแดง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 สีสะเกตก็มีหอมแดงอะแดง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 ฮิปโปน่ารักทั้งคู่ ลูกฮิปโปน่ารักทั้งคู่ โดยเฉพาะตัวหนูหนูชื่อหอมแดงอะแดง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 